สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาใหม่อีสัตว์
เป็นกระเทยมั้ง
นี่แต่งเป็น
พรีเซนเตอร์ปลากระป๋อง เด็กสับเยี่ยว
โอ๊ย มาเล่นในท้องขยายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราแก๊งเซิร์ฟเยาวรุ่น จะพาทุกคนย้อนยุคมาที่
ที่ไหนอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราแก๊งเซิร์ฟเยาวรุ่น จะพาทุกคนย้อนยุคมาที่
jumpmaster ค่ะ
ซึ่งสนาม jumpmaster นะคะ ไม่ได้อยู่ริมถนนอย่างนี้นะคะ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน่
อยู ข้างในค่ะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปชมกันดีกว่าว่าอยู่ตรงไหนไปค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ซอยเจริญกรุง 35 ซึ่งเป็นที่ตั้งของอาคารชัยพัฒนสินค่ะ
และก็สนาม jumpmaster นะคะ อยู่ที่ชั้น 3 ค่ะ
และเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแก๊งเซิร์ฟเยาวรุ่นของเราจะแต่งตัว matching กับสนามยังไงนะคะเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
เย้ เดี๋ยวเรามาดูหน่อยนะคะว่าเนี่ยใครทำอะไรอยู่
หัวหน้าแก๊งค่ะ
หัวหน้าแก๊งของเราเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำงานแล้วนะคะ
เล่นใหญ่เลย
เขาไม่ทำอะไรแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าขอยืม
อ่ะไป
มาสิมาสิยังไง
ไมค์หน่อย ยังไงวันนี้แม่คอนเซปต์อะไร
ดูสิทายไม่ถูกหรอ
ดูออกไหมดูออกไหม
เขาเดี๋ยวกูบอกในกลุ่มว่าให้แต่งตัว vintage ให้หน่อย
แต่วันนี้แต่งเป็น
เป็นพรีเซนเตอร์ปลากระป๋องแบรนด์หนึ่ง นะคะ โอเคเราไม่ลังไว้แล้ว
ค่ะ
จะไปทำอะไรก็ไปกูจะเล่น
อ้าว โอเค
มาล้อเล่นล้อเล่น เดี๋ยวไป พาเพื่อนๆไปเจอกับพี่เจ้าของสนามสุดหล่อหน่อย
ได้
ได้
เลยค่ะ
ไปถามเขาสิว่าพี่เขามีแฟนยังลูกกี่คนแล้วบ้านอยู่ที่ไหน
บ้านกี่คนไหนคืออันนั้นเราก็ไม่สนใจ
มี ไม่ติดหรอเพราะว่าเราเลี้ยงได้
เอาไม่ติด
เราเลี้ยงเขาได้จริงเหรอเธอเธอมีตังค์เหรอพวกนี้
เดี๋ยวค่ะมึงค่ะมาขอใช้สนามเขาฟรีด้วยค่ะเงินค่าสนามยังไม่มีจ่ายเลยจะเลี้ยงเขา
โอเค ไม่ให้เขาด้วย
ได้เลยเดี๋ยวเราไปเจอเขาเลยดีกว่าเนาะ
โอเค
ปล่อยให้หัวหน้าแก๊งเขาเล่นไปช่วงนี้เขาไม่ค่อยทำงานเลยค่ะ
ใช่ค่ะเขาไม่ทำอะไรเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่เจ้าของสนามนะคะเรามาทำความรู้จักเขาเลยกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับผมแชมป์นะฮะ ก่อนหน้านี้ผมเป็นช่างภาพแล้วก็เป็นดีไซเนอร์ลานสเก็ตแห่งนี้เราก็รู้สึกว่าแบบด้วยความชอบของตัวเองด้วยครับ เมื่อก่อนเนี่ยตึกอาคารนี้ครับเราเคยทำธุรกิจขายรองเท้ามาก่อน ซึ่งก็เป็นชื่อแบรนด์ว่า jumpmaster เหมือนกัน ขายรองเท้ากีฬา ขายรองเท้าประเภทรองเท้าผ้าใบไลฟ์สไตล์อะไรแบบนี้ครับ เราก็เลยแบบเอาชื่อคำว่า jumpmaster เนี่ยครับมาเป็นชื่อแบรนด์ของเราจะเป็น Jump Master Skate House
เดี๋ยวปิ๊งขอพูดในส่วนของด้านการออกแบบการเรื่องการที่เราเลือก เป็น material นี้นะคะ ก็คือเหมือนแบบเราอะต้องการให้ทุกคนที่คือเข้ามาอยู่ที่เนี่ยมาเล่นที่เนี่ยค่ะ เหมือนรู้สึกว่าว่าเราอยู่ในบ้าน คือเหมือนเป็นแบบลานสเก็ตของแบบในบ้านเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ เราอะไม่อยากให้คนแบบว่าได้ perception เดิมๆว่าแบบว่าการที่ you จะเข้ามาเล่นสเก็ตเนี่ย คือมันจะต้องเป็น street art เท่านั้น เพื่อที่จะแบบเหมือนสร้างบรรยากาศใหม่ๆ ให้กับคนที่เข้ามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสนามนี้มีช่องทางการติดต่อทางไหนบ้างคะ
จริงๆ ช่องทางการติดต่อตอนนี้เรามี Facebook มี IG
เดี๋ยวเราให้
ได้
ขึ้น
เอาเลย
เราขอตัวแบบไป survey ไปเล่นก่อนได้เลยค่ะได้
เลย
ขอบคุณพี่เจ้าของสนามมากค่ะ
ช่วงโบกหน้ากับหมามุ้ย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่วงบอกหน้ากับหมามุ้ยนะคะ วันนี้นะคะมุ้ยตื่นเต้นมากเลย เพราะวันนี้เรามี guest ค่ะ ได้แก่คุณ
เยาวมิว
วันนี้เราจะมาทำอะไรคะเยาวมิว
ได้ข่าวว่าน้องชวนมาแต่งหน้านะ แต่ไม่รู้ว่ามีเซอร์ไพรส์อะไร ไม่ยอมบอกสักที
อ่ะเซอร์ไพรส์ของเราวันนี้นะคะ อยู่ที่มือนี้ค่ะ แชร์เราจะใช้มือซ้ายแต่งหน้าให้เจ๊หมิวนะคะ แล้วมาดูกันว่า จะเป็นยังไง
ฉันไว้ใจเธอนะ
หลับตาค่ะ มันก็มีความแบบไม่รู้น้ำหนักมือหน่อยนะคะเวลาใช้มือซ้ายในการแต่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ เมื่อกี้ตาซ้ายเหมือนลูกมาอยู่ข้างล่างแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ ความยาวเท่ากับบอร์ดกูตอนนี้33.5
ไอ้ใครอะอยู่กระจกสวยอะ
เช็ดกระจกก่อนแบบแรกเช็ดก่อน
เก่งกันคอนแทคเลนส์เบลออะ
เฮ้ยแต่เอาจริงเธอเป็นคนกรีดเรื่องเราไม่เจ็บตานะ
จริง
เฮ้ยอันนี้เซอร์ไพรส์จริงว่ะ
ใช่ปะ
เฮ้ยเธอคัดเบ้าเก่งนะเนี่ยเธอนี่นะแบบคิดอะไรลงมือทำกับวันนั้นบอกว่า 90% คือแบบไม่ใช่ complete เข้าใจปะ
นี่ร้องไห้แล้วนะ
โอ้ยน้องปะแต่ก็จริงนะอ่ะดู
บอกน้อง
ดูเองเลย
โสดแป๊บนึง
ใช่ไหมคะ
น้ำหนักยังเยอะเฮีย
อ่ะ
ไม่แล้วให้เยอะก่อนให้เยอะ
เยอะไงนะใครก็ทำอย่างเงี้ย
เธอยิ้มแบบหมดหัวใจอ่ะ เจ็บปะ
มาเลยเรื่องสาวจริงเหรอเดี๋ยวนะเธอแค่ไม่ได้เจอสกิเก็บคอนซีลเลอร์ด้วย
เก็บ
โอเค
เดี๋ยวไม่เป๊ะเดี๋ยวไม่มีคนจ้าง อ่ะทีนี้นะคะ finish look ของเจหมิวเราจะมาดูกันนะคะ ไป
ช่วงโบกหน้ากับหมามุ่ย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คนแรกที่เราจะมานำเสนอก็คือ คุณแม่ประจำแก๊งค่ะ ไปดูกันนะคะว่าเป็นใคร
วันนี้มาในคอนเซ็ปต์อะไรคะ
วันนี้แหละคะชุดแบบนี้ ต้องเป็นบ่อย ไม่ก็อะไรรู้ไหมเด็กสับเยี่ยวที่
โอ๊ย ยุคนี้มีเด็กสับเยี่ยวแล้วเหรอคะโอ๊ยหนู ไม่รู้เรามาดูกันนะคะว่าสาวๆชาวแก๊งเซิร์ฟเยาวรุ่นของเราเนี่ยมาในคอนเซปต์อะไรบ้างแต่งตัวอะไรยังไงบ้าง สวัสดีค่ะพี่ๆทั้งสองท่าน
เธอแต่งตัวเป็นอะไรก่อน
วันนี้ฉันแต่งตัวในคอนเซปต์
แบบนี้ทำไม
ฉันมีชุดแบบนี้ นี่คือห้องเครื่องน้องน้ำตาลหวานซ่า ชุดนี้มาจากห้องเครื่องน้ำตาลหวานซ่าไหนดูซิห้องเครื่องของคุณแอนเป็นยังไงบ้างคอนเซปต์ในวันนี้
ฉันมีกางเกงนะ คอนเซ็ปต์ในวันนี้คือขวัญรัตน์ค่ะ
อะไรนะคะ
ดิฉันชื่อขวัญรัตน์
ขวัญรัตน์โอ้
แล้วมาดูคนต่อไปเลยค่ะ ตัวจี๊ดประจำแก๊งเลยค่ะ
หล่อจังเลยค่ะวันนี้ขอควงได้ไหมคะ
วันนี้แบบว่ามา
โอ๊ย
เอ้าแม่ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
กรี๊ดอ่ะ
เป็นกระเทยมั้ง
เป็นกระเทยไม่ชอบ
อย่าหลงรูปลักษณ์ภายนอก
โอเคโอเค
ได้ ก่อนค่ะก่อนหาว่าอันนี้แต่งตัวอะไร Mix and match แต่ไม่ match และที่สำคัญดู อันนี้คือ โอ้โห โอ้ก็คือ mix match แต่ไม่ match นั่นเอง
สุดท้ายของวันนี้นะคะ
ดาว TikToker ของแก๊งเซิร์ฟเยาวรุ่นนะคะเยาวมุ้ยค่ะ
เธอรู้ไหมว่าฉันอะเห็นพวกเธอสามคนอะแล้วฉันนึกถึง TikTok เพลงหนึ่ง
เพลงอะไร
คือเราต้องเต้นด้วยกันนะเอาดี
เพลงอะไรว่าไป
เพลงปากกระป๋องปากกระป๋องโรซา
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไม่ได้ซื้อปลากระป๋อง ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไม่ได้ซื้อปลากระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไม่ได้ซื้อปลากระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาอย่างนี้ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาเสียบครับเสียบครับปลากระป๋อง ปลากระป๋องไม่เสียบบังได ปลากระป๋องไม่เสียบบังไดยังลงรถขายเป็นเสียบบัง แต่เรื่องที่ได้
สำหรับวันนี้นะคะแก๊งเซิร์ฟเยาวรุ่นนะคะเราก็เหน็ดเหนื่อยมามากพอแล้วนะคะเรายังไงดีคะ
ยายคะยายคะเลิกเล่นได้แล้วค่ะยายค่ะ
นึกว่าจะไม่จบซะแล้ววันนี้
ใช่ค่ะ เดี๋ยวยังไง
มาเลยมาเลยค่ะ มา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  มันยังไงคะวันนี้มันยังโอ๊ยโอ๊ย
จะบอกว่าการเล่น surfskate อ่ะจริง ๆ แล้วบางคนเขาก็ไม่ได้เล่นเอาเป็นเอาตาย ไม่ได้เล่นแบบจะต้องเก่งจะต้องแบบกระโดดจะต้องโหดจะต้องบาดเจ็บอะไรอย่างนี้ มันก็เป็นอีก way นึงที่ ทำให้การเล่น surfskate มันไม่น่าเบื่อ ก็คือการแต่งตัวให้มัน matching กับสนามด้วยอะไรด้วย จะถามหน่อยว่าจะมีใครบ้าใส่กระโปรงมาเล่นอย่างนี้ป่ะ
มันเล่นได้นะคะมันไม่ใช่
เอ้ย อ่ะ ก็ ฝากเพื่อนๆไว้หน่อยแล้วกันว่าเพราะแต่ละสนามแต่ละ EP ของเราอะแต่งตัวแบบพิสดารที่แบบคนเล่นสเก็ตทั่วไปเขาก็ไม่ค่อยจะใส่กัน ใช่ฮะฮะ มันเกี่ยวกับที่กูพูดไหมเนี่ย ไม่จะบอกว่าถ้าจะเล่นแบบสุดฤทธิ์สุดเดชก็แต่งตัวให้เหมาะสม
ใส่ safety เนาะ
ใส่ safety
ใส่ safety ใส่หมวกนิรภัยให้แบบป้องกันตัวเอง
ถูกต้องแต่ถ้าจะมาถ่ายแล้วถ่ายรูปสวยๆ จะแต่งอะไรก็แต่งค่ะ ฝากเพื่อนๆไปด้วย เอาไม้ไปปิดรายการซะทีเถอะคุณรำคาญพวกมึงจริงๆ
แล้ววันนี้นะคะ พวกเราแก๊งเซิร์ฟเยาวรุ่นก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ใช่ค่ะ เอาละเนาะและตอนนี้นะคะ เราจะพาไปดูสาว TikTok